วจีกรรมเป็นบาปที่ทำง่ายและบ่อยสุดไม่จำกัดแค่การพูดแต่รวมถึงเขียนด้วย โลกออนไลน์รุ่งเรืองทำให้เกิดนักเลงคีย์บอร์ดที่พยายามสำเร็จความใคร่ทางตัวอักษรด้วยการด่ากราดหรือโชว์พราวไปทั่ว ผลพวงจากระบบศึกษาไทยที่กดจินตนาการเด็ก และบังคับเด็กสุดโต่งตั้งแต่เล็ก คนญี่ปุ่นมีวินัยติดอันดับโลกแต่ทำไมไม่เข้มงวดกับทรงผมและไม่มีการบังคับให้เด็กเล็กใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนในโรงเรียนรัฐบาล ความเก็บกดในวัยของชีวิตที่อยากเป็นตัวของตัวเองอยากเด่นเหนือผู้อื่น และอื่นๆอีกมากถูกกดข่มไว้มากต้องระบายออกด้วยโลกสมมุติที่สร้างตัวตนขึ้นใหม่หลายรูปแบบ ประเภทหนึ่งคือขอด่าให้สะใจเพราะถูกกดขี่ไม่มีอิสระเลยสักด้าน ตอบสนองสิ่งที่ขาดหายและทำไม่ได้ในชีวิตจริง คนที่ชีวิตจริงถูกกดขี่หรือไร้ความโดดเด่นมักแสดงออกก้าวร้าวลับหลังโดยที่เราไม่ได้เห็น การกลางในเน็ตอาจมีผลเสียมากกว่าทำต่อหน้านะครับเพราะอาจมีคนได้อ่านเป็นพันอ่านแล้วเสียใจหงุดหงิด ความรู้สึกในใจทุกคนจะส่งกลับหาให้จิตเรากลายเป็นศูนย์รวมความอัปมงคล สร้างกระแสพลังงานลบดึงดูดสิ่งไม่ดีคนไม่ดีเข้าหาทำให้เครียดหงุดหงิดทุกข์ใจง่าย คนได้พบรู้สึกรังเกียจหมั่นไส้ง่ายขึ้น และส่วนใหญ่หน้าตาจะดูเหมือนคนโรคจิตหรือจิตไม่ปกติมากขึ้นเรื่อยๆในทางตรงข้ามถ้าเขียนสิ่งดีมีประโยชน์พลังดีก็จะสะท้อนกลับหาเรามากเช่นกัน ตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตก็มีอีกนะครับเช่นการกดถูกใจก็มีอานิสงส์หากเขาทำดีแล้วกดไม่ชอบผลจะคืนสนองเวลาเราทำดีอาจไม่มีคนชื่นชม เขาทำไม่ดีแต่เรากดชอบเท่ากับส่งเสริมคนทำชั่ว เขาแสดงความเห็นหรือความสามารถพิเศษอาจไม่ดีมากแต่กดชอบเพื่อให้กำลังใจเพื่อบอกให้รู้ว่าเรายังใส่ใจเขาอยู่ถึงเวลาบุญจะสะท้อนกลับให้มีกำลังใจกลับมา ผลที่เกิดทางใจและประโยชน์ที่ตามมากับจำนวนคนคือตัวตัดสินว่า สิ่งที่คุณทำลงไปจะส่งกลับมาให้เราอย่างไรในวันข้างหน้า ในทางปฏิบัตินะครับการกดไลค์หรือถูกใจอาจไม่ได้หมายถึงชอบสิ่งนั้นทั้งหมดแต่หมายถึงคุณกำลังใส่ใจสนใจให้กำลังใจและให้ความสำคัญกับบุคคลนั้นอยู่นะครับ การพูดเล่นพูดเพ้อเจ้อจะทำให้ใบหน้าดูโง่ดูไม่น่าเชื่อถือ พูดเล่นผิดที่ก็ตายฟรีได้อย่างข่าวล่าสุด สั่งต้มเลือดหมูและเลือดหมดดันบอกเดี๋ยวเอาเลือดจากโต๊ะข้างๆก็ได้ เลยโดนแทงตายแบบไม่มีใครสงสารเห็นใจ คำหยาบเคยถูกสงวนไว้พูดที่ลับหรือเฉพาะบุคคลที่ถ่อยจัดเท่านั้น คนปกติหรือแม้แต่โสเภณีบางคนยังไม่กล้าพูดในที่สาธารณะเลยนะครับ แต่ปัจจุบันกระแสดาราดังพูดคำหยาบในภาพยนตร์ในทอล์กโชว์ในรายการทีวี ก็มีผลให้วัยรุ่นจำนวนมากพูดคำหยาบติดปากจนไม่คิดว่ามันผิดศีลและส่งให้ตัวเองดูต่ำแค่ไหน ชื่อเล่นผู้หญิงสมัยใหม่ที่ได้ยินประจำคืออีเหี้ยอีดอกอีสัตว์ สามคำยอดฮิตที่พูดกันติดปากโดยหารู้ไม่ว่า ผู้ชายมีศีลมีชาติตระกูลดีเขามองคนพูดแบบนี้เป็นสถุนหรือเป็นขนมยอดฮิตของสระบุรีเท่านั้น หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าขนมยอดฮิตของสระบุรีคืออะไร กะหรี่ปั๊บไงครับ ผู้ชายดีๆเมื่อเห็นผู้หญิงพูดถ่อยๆไม่มีทางอยากได้เป็นแม่ของลูกหรอกครับยกเว้นคนชั่วที่เอาไม่เลือกหาคนดีทำแฟนไม่ได้ ลองคิดดูว่า คนดีมีศีลหรือคนชั่วปากหมาจะทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากกว่ากัน ถ้าอยากได้แฟนดีมีศีลต้องเริ่มที่ตัวเองต้องมีศีลก่อนเท่านั้น กูมึงแม้ไม่หยาบมาก แต่สำหรับคู่รักก็ควรเลี่ยงเปลี่ยนมาใช้ฉันเราแกเธอ ลดระดับความสถุนลงนิดชีวิตรักก็มีความสุขเป็นมงคลทันทีแล้วครับ อาจมียกเว้นคนที่มีวิบากพูดคำหยาบติดมาจนชินเวลาโกรธจัดอาจค่อนข้างทำได้ยากที่จะประคองสติไม่ให้ใช้คำหยาบได้ และบางครั้งพูดติดปากแต่ใจไม่คิดอะไร บางคนแอปผู้ดีไม่ด่าออกมาแต่กลับคิดด่าอัดแน่นอยู่ในใจ คนพวกเนี้ยบางทีจิตใจอาจเลวกว่าคนที่เราเห็นด่าแวดๆซะอีกนะครับ จากหลักการทดลองเรื่องอารมณ์เป็นคลื่นพลังงานมีผลต่อเซลล์และการหลั่งฮอร์โมนในร่างกาย เด็กช่วงร่างกายเปลี่ยนโครงสร้างถ้าหมั่นพูดจาเพราะสร้างกระแสจิตดีร่างกายจะถูกพัฒนาไปทางที่ดีผิวละเอียดสวยแต่ถ้าพูดคำหยาบหรือมีความเครียดสูงมักจะเตี้ยแคระอ้วนดำผิวซามได้ง่าย ยกเว้นคนบุญเก่าเยอะมาก แม้ปากเสียเป็นประจำก็มีโอกาสโตมาหน้าตาดีแต่ก็จะขาดเสน่ห์สวยหล่อแบบไม่น่าคบหาเท่าไหร่ ครูอาจารย์ยืนยันนะครับว่าแค่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้สักหนึ่งปีผิวพรรณหน้าตาก็เปลี่ยนดูดีขึ้นได้แล้ว คนปากเหม็นหรือมีปัญหาในช่องปากแล้วหาสาเหตุไม่ได้หรือรักษายาก ก็อาจเกิดจากกรรมเรื่องวาจาด่าพระด่าเจ้าเนี่ยเห็นชาตินี้เลย อย่าลืมว่าการไม่รักษาความสะอาดการใช้เสียงมากและมีปัจจัยอื่นอีกมากที่ทำให้มีปัญหาในช่องปากได้เช่นกันนะครับ เรื่องคำหยาบต้องพูดด้วยจิตที่หยาบด้วยถึงผิดศีล ในพระไตรปิฎกมีพระอรหันต์พูดบางคำจนติดปากมาแต่ชาติก่อน พระพุทธองค์ทรงชี้ขาดว่าไม่อาบัติหรือผิดศีล แต่สำหรับปุถุชนพูดคำหยาบมักมาจากจิตหยาบเสมอ จะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง แม้พูดด้วยใจไม่คิด แต่อาจทำร้ายจิตใจผู้ฟัง หรือส่งให้เด็กรุ่นหลังทำตาม ถ้าเป็นสิ่งดีจริง ลองพูดคำหยาบเวลาไปจีบหญิงนะครับ หรือพูดเวลาไปสมัครงานหรือขายของ ก็จะรู้ว่าส่งผลเสียหรือส่งผลดีมากกว่ากัน ตัวอย่างทดลองได้นะครับ เช่น เฮ้ย มึงซื้ออะไรวะ ของกูโคตรแจ่มเลยนะมึง พูดแบบเนี้ยคิดว่าจะขายของได้หรือเปล่าครับ หรือเวลาไปจีบหญิงบอก อีห่า สวยชิบหาย มาเป็นแฟนกูไหม คิดว่าจะมีโอกาสได้แฟน หรือจะได้ส้นตีนมากินแก้เหงาครับ ขออภัยนะครับ ที่ต้องใช้คำพูดตรงไปตรงมาแบบนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน และก็คิดว่าท่านผู้ฟังคงสะอึกและเห็นภาพชัดเจนเช่นกัน แต่ก็เชื่อไหมครับว่ามันก็มีคนแปลกมีผู้หญิงแปลกที่ชอบของแปลกแบบนี้ กรรมชั่วนะครับ จะพาผู้หญิงชั่วให้ชอบผู้ชายชั่ว จะพาให้ชอบของต่ำๆเป็นธรรมดา เจอผู้ชายพูดชั่วๆ ก็จะรู้สึกสะใจ อยากได้คบเป็นแฟนก็มีอยู่เยอะนะครับ ความเจริญในหลายอาชีพต้องใช้น้ำเสียงที่น่าฟัง เสียงจึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก หมั่นสวดมนต์เป็นประจำ ทำบุญด้วยเสียง เช่นอัดเสียงหนังสือธรรมะ พูดแต่เรื่องดีเรื่องจริงเป็นมงคล จะทำให้ปากศักดิ์สิทธิ์มีพลัง เสียงจะน่าฟังน่าเชื่อถือ ดึงดูดใจคนดีๆ แถมอ้างสัจจะเพื่ออธิษฐานแก้ปัญหาให้ตนเองได้ง่ายขึ้น ทิ้งท้ายด้วยคาถามหามงคล เมื่อทำผิดให้สวดทันทีว่าขอโทษ เมื่อมีคนทำอะไรให้แม้เล็กน้อย ให้สวดทันทีว่าขอบคุณ เห็นคนทำอะไรอยู่ ให้ท่องให้เคยชินว่ามีอะไรให้ช่วยไหม เจอใครหรือแม้แต่เขียนเมลก็ให้เริ่มต้นด้วยสวัสดี แถมด้วยคาถาเมตตามหานิยมนะครับ ที่ใช้ท่องให้คนสองคนเท่านั้น คือ พ่อครับแม่ครับ เหนื่อยไหม มีอะไรเรียกใช้ได้นะครับ อยากกินอะไรหรือเปล่า ผมหรือหนูจะทำแต่ความดี รักพ่อแม่ที่สุดในโลก พร้อมกับเข้าไปกอดหอม จุ๊บสักทีสองที หัวใจของคาถาทั้งสอง คือคำอะไรก็ได้ที่พูดแล้วคนฟัง โดยเฉพาะพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ฟังแล้วจิตเป็นกุศล ชื่นใจสบายใจ ปลื้มใจ สองคาถาเนี่ยยืนยันความเจริญในทุกด้านได้จริง กว่าการท่องบาลีที่คิดว่าสวดแล้วขลัง แต่ดันแปลไม่ออกสักคำ ทิ้งท้ายอยากรณรงค์ให้เลิกใช้คำว่าขอบใจนะครับ ให้ใช้คำว่าขอบคุณให้เคยชิน มันคือการปลูกฝังความอ่อนน้อมในใจเราเอง และเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานหรือลูกศิษย์ หากเราพูดขอบคุณกับทุกคนแม้แต่เด็กห้าขวบได้ จิตเราจะอ่อนโยนลง ไม่แบ่งแยกถือตัว ส่งผลให้คนใกล้ชิดซึมซับกับสิ่งเหล่านี้ไปด้วย แม้เขาจะจนกว่าจะเป็นแม่บ้าน จะเป็นคนขับแท็กซี่ จะเป็นขี้ข้าเราก็ตาม การพูดขอบคุณจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีกว่าคำว่าขอบใจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน ซึ่งคนที่จิตละเอียดเท่านั้นที่จะเห็นตามได้โดยง่าย แต่ในทีวีเองเราก็มักจะเห็นบทที่แม้จะเป็นเด็กวัยรุ่น แต่กลับใช้คำว่าขอบใจกับแม่ค้า หรือกับคนใช้ กับหลายคนที่ทำอะไรให้ ซึ่งผมคิดว่าไม่สมควรนะครับ หากอยากให้คนรอบข้างซึมซับความอ่อนน้อม ซึ่งส่งผลให้นำมาซึ่งความสุขดังคำพระอวยพร ก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าขอบคุณให้ติดปากนะครับ มันเป็นการสลายอัตตาของตัวเราเองด้วย ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าต้องใช้คำว่าขอบใจ ซึ่งมีผลลึกๆว่าเป็นคำที่แบ่งแยกชนชั้น และลดระดับของคำว่าขอบคุณลงมา ย่อมไม่ใช่สิ่งที่ดีของคนที่อยากฝึกตน และอยากกล่อมเกลาคนรอบข้างไปพร้อมกัน ขอบคุณ คำสั้นๆที่มีแต่ได้กับได้ ยิ่งพูดยิ่งเจริญ ยิ่งพูดจิตใจยิ่งสูงขึ้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานนะครับ มันพูดไม่ได้ แต่ก็ยังทำท่าทำทางให้เรารู้ว่ามันขอบคุณเราได้เหมือนกัน แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ สำหรับเชื้อพระวงศ์พระหรือบุคคลระดับสูง หรือมีหน้าที่ตำแหน่งการงานสูง ก็อาจจำเป็นต้องใช้คำว่าขอบใจ เพื่อให้เหมาะสมกับพระเกียรติและตำแหน่ง เหมาะสมกับสถานะอันสูงส่งของท่าน ไม่ใช่ว่าท่านมีอัตตา แต่ก็เหมือนกับการที่เราไม่ควรยืนสูงกว่าพระนั่นแหละครับ การวางตัวให้เหมาะสม บางครั้งก็จำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมในสังคม เพราะคนบางจำพวก พอลดตัวลงไป พอไม่ถือตัว มันก็ลามปามได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน จากประสบการณ์ตรงนะครับ ถ้าเรายิ่งอ่อนน้อมกับพวกระดับคนใช้แรงงานมากเท่าไหร่ เขายิ่งมองเราเป็นระดับเดียวกับเขา และยิ่งให้บริการต่ำเท่ากับเขา มองเราเสมอเขา ในกรณีกลับกัน พอเราวางตัวว่าสูงกว่าเขา มีกิริยาคำพูดที่รู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขา เขากลับตอบรับและต้อนรับเราดีขึ้นกว่า มันก็น่าแปลกนะครับ บางทีเราไม่อยากจะกลาง เราไม่อยากจะข่ม ก็กลายเป็นว่าเรากลับถูกเขาข่มกลับเสียเอง เรื่องพวกนี้ก็ต้องแล้วแต่คนจะพิจารณานะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ไปไหนผมใช้คำว่าขอบคุณอย่างเดียวเท่านั้น